คลิปนี้ในเมื่อยามฉันทุกข์นี่แหละนะ เขาบอกว่า เห็นคนล้มและเหยียบซ้ำ เหมือนไอ้ประจักษ์มันกำลังดูถูกฉันอยู่ตอนนี้นั่นแหละ ไอ้ประจักษ์ ดอกมาลา ฉันไม่อยากจะขอบคุณนะที่มึงถามกูว่ากูผ่านฝรั่งมากี่คน กูบอกตรงๆ กูไม่รวมทั้งตัวมึงกับพ่อมึงกันแล้วกัน ถ้ารวมตัวมึงกับพ่อมึงก็ 100 คนพอดีกับพ่อมึงแม่กับตัวมึง แม่มึงเห็นกู กูกำลังมีทุกข์มึงมาซ้ำเติมกู มึงเห็นกูล้มแล้วมึงมาเหยียบย่ำกู มากระทืบกูอีกไอ้เวร เดี๋ยวเถอะ สาธุ ขอให้ฟ้ามีตาเถอะ ลงประชาทัณฑ์ไอ้คนแบบนี้ด้วยเถอะ ประชาทัณฑ์อย่าให้มันได้ผุดได้เกิดเลยคนที่ชื่อประจักษ์ดอกมาลานี่ นี่แหละนะ บอกแล้ว แสดงว่ามึงไม่เกิดมา มึงเป็นเสียชาติเกิดจริงๆ มึงไม่เคยทำความดีเลย กูทะแม่งตั้งแต่มึงคอมเมนต์มาของกูแล้ว ตั้งแต่ครั้งแรกแล้วกูรู้ว่ามึงมีอะไร กูอุตส่าห์พูดดีกับมึงเลยนะ ไอ้ประจักษ์ กูไม่นึกไม่ฝันเลย กูจะรอดูว่ามึงจะมีความสุขตลอดไปหรือเปล่า กูจะคอยดู กูไม่อยากแค้นหรอกนะ กูไม่อยากแค้นหรอก ตอนนี้กูกำลังมีความสุข ผัวกูอยู่โรงพยาบาล กูจะรอดูวันที่มึงมีความสุขมั่ง วันที่มึงทุกข์อย่างกูมั่ง กูจะคอยดู ขอบคุณกราบงามๆ เด้อ ไอ้คุณประจักษ์ดอกมาลา มึงสมควรไปเอาผ้าถุงมานุ่งคลุมหัว เอากระโปรงมานุ่งใส่หัว มึงไม่น่าออกมาจากรูแม่มึงเลย จากรูหีแม่มึงเลย มึงคนแบบนี้ ขอโทษเด้อ FC ทั้งหลาย มันเหลืออดเหลือทนแล้ว ไม่ใช่พระอิฐพระปูนนะคะ ถามจริงเถอะ เวลากูด่ามึง มึงเจ็บไหม มึงโกรธไหม มึงก็โกรธเป็น นี่แหละกูถึงบอกว่า มึงไม่เอาใจมึงมาใส่ใจเขา ไม่เอาใจใส่เขาไปใส่ใจมึง ก่อนที่มึงจะพูดอะไร มึงคิด มึงไตร่ตรอง เคาะกะโหลกหัวกบาลมึงดูก่อน มึงสมควรแล้วเหรอที่มึงจะไปดูถูกคน คนเราเกิดมาเป็นคนเหมือนกัน จะสูงจะเตี้ยจะต่ำ มันก็คน มึงไม่สมควรที่จะมาดูถูกคน กูเกลียดมากเลยคนประเภทนี้ มึงดูหน้ากูไว้ดีๆ นะ มึงดูหน้ากูไว้ดีๆ นะ กูไม่ใช่พระอิฐพระปูน กูโมโหเป็น โกรธเป็น กูจำชื่อมึงได้ มึงไอ้กลุ่มพวกที่ดูถูกคนอีสาน กูจำมึงได้ มึงไม่สมควรกินข้าวเลยนะ มึงสมควรที่จะไปกินขี้หมา และไปมุดเอากระโปรงมาคลุมหัวมึงซะ